สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puza Garage นะครับ อยู่กับผมเซลล์ปู้ที่ปรึกษาการขายนิสสันหัวทะเลโคราชนะครับ วันนี้เราก็นำเจ้าตัวรถกระบะของนิสสันเนี่ยก็คือเจ้าตัวนิสสัน NAVARA สองจุดสาม อ่า King Cab Black Edition นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซีรีส์ Black Edition นะครับ ซึ่งเจ้าตัวรุ่น King Cab หรือว่าเจ้าตัว Cab เนี่ยจะมีทั้งหมด อ่าสองแบบอ่าสองสองกลุ่มก่อนแล้วก็จะมีตัวเตี้ยนะครับเป็นรุ่นธรรมดา แล้วก็เป็นตัวยกสูงที่เป็น Caliber นะครับในส่วนของตัวยกสูงจะมีทั้งหมด สาม เกรดรุ่นเนาะจะมีรุ่น อาร์ อี นะครับรุ่น Black Edition และตัวท็อปสุดของเขาจะเป็นรุ่น V นั่นเอง วันนี้เรานำตัวซีรีส์ Black Edition มาทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้นะครับผมในส่วนของตัวชุดเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสามร้อย ซีซี นะครับเทอร์โบคู่นั่นเองหรือว่า bi-turbo เนาะตัวนี้จะได้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับผมในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะครับข้อดีของเขาในส่วนของตัวชุดเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นชุดเครื่องยนต์ที่สามารถถ่ายน้ำมันเครื่องทุก สองหมื่น กิโลได้ทำให้เราประหยัดค่า service น้ำมันเครื่องไปในรอบอ่าเลขคี่นั่นเองนะครับในรอบหมื่นรอบ สามหมื่น รอบ ห้าหมื่น นั่นเองเราไม่ต้องมีในส่วนของตัวน้ำมันเครื่อง เวลาเราเข้าใช้บริการศูนย์บริการเช็คระยะหมื่นโลอ่าหมื่นโลนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าภายนอกมีอะไรมาบ้างสำหรับซีรีส์ Black Edition อ่าในส่วนของตัวราคาของเขานะครับผมเจ้าตัว Black Edition Gear Auto เนี่ยรุ่น Cab เนาะจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมก็ราคาจะเป็นราคาตัวรถที่ยังไม่ได้รวมค่าสีนะครับก็เราไปดูกันเนาะว่าสีอะไรอ่าเลือกออปชันสีไหนก็เพิ่มค่าสีกันไปนะครับผมอ่ากระจกบานหน้านะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากกระจกบานหน้าอ่าต้องบอกก่อนนะว่าเจ้าตัว Black Edition เนี่ยจริงๆพื้นฐานของเขาก็คือเจ้าตัวรุ่น E Caliber นั่นเองนะครับอ่าก็คือออปชันทั้งหมดมาจากตัวรุ่น E เลย แล้วมีการตกแต่งในส่วนของตัวชุดแต่ง Black Edition เข้าไปนั่นเองนะครับผมก็สเปคเดียวกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับกระจกบานหน้าเป็นแบบ acoustic glass มาให้นะครับผมถัดลงมาฝากระโปรงด้านหน้าจะมาพร้อมกับตัวลายสติกเกอร์กราฟิกนะครับตรงนี้นะฮะเป็นลายสติกเกอร์กราฟิกของ Black Edition จะเป็นคาดฝากระโปรงมาตรงนี้ในรุ่น Black Edition เดิมก่อน Minor Change เนี่ยมันจะเป็นฝากระโปรงดำครึ่งบานเลยเนาะนะครับแต่ว่าตัวอ่าตัว Minor เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นลายกราฟิกมาแล้วนะครับในซีรีส์ Black Edition นะครับผมกระจังหน้า interlock ขนาดใหญ่นะครับกระจังหน้า interlock ขนาดใหญ่เป็นสีอ่าจริงๆเป็นกระจังหน้าดำเนาะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสี metallic มาให้ในส่วนของตัวคิ้วขอบ กระจังหน้าในซีรีส์ปกติมันจะเป็นสีโครเมียมนะครับในรุ่นตัวเตี้ยจะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้จะเป็นตัว อ่าผมน่าจะเป็น part ตัวเดียวกันกับเจ้าตัว NAVARA Pro โฟร์ และ Pro ทู เอ็กซ์ เลยนะครับผมจะเป็นสีเทา gun metallic เนาะในส่วนของตัวคิ้วกระจังหน้าตรงนี้นะฮะ อันนี้อนาคตเราก็เป็นอ่าอัปเกรดในส่วนของตัวหนังสือฟอนต์โลโก้ตรงนี้ที่เป็นสีดำสีแดงเพิ่มเติมมาได้แล้วก็ทำให้ตัวรถมันดูเด้งหรือว่าลอยออกมานะครับในส่วนของตัวชุดหน้านะครับผมโลโก้นิสสันที่มาพร้อมกับตัว กล้องมองภาพรอบทิศทางด้านหน้านะครับ ซ่อนอยู่ข้างใต้โลโก้ตรงนี้นะครับผมอ่าชุดไฟหน้าเป็นแบบ Cross Eye แอล อี ดี นะครับจะเป็น แอล อี ดี Projector แยกกันทั้งหมด สี่ หลอดนั่นเองก็จะเป็นไฟต่ำสองหลอด ไฟสูง สอง หลอดนะครับผมตัวนี้ก็จะให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้นกว่าหลอดแบบธรรมดาถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะฮะจะติดตรงนี้จริงๆอ่าไฟมันไม่ได้กระพริบนะครับแต่ว่าในเรื่องของเทคนิคการถ่ายทำตัวกล้องเนาะมันจะทำให้ภาพมันกระพริบนะฮะตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับผมอ่าด้านล่างก็จะเป็นช่องไฟตัดหมอกตัวนี้ไปสามารถไปอัปเกรดในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับถัดลงมาด้านล่างสุดในส่วนของตัวแข้งด้านหน้านะครับตรงนี้เดิมทีมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะแต่ว่าตัว Black Edition เนี่ยเขาจะทำเป็นสีดำเงามาเพื่อให้มันดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของตัวคลิปตรงนี้นะนะครับผมอ่าคันนี้ก็คันนี้เป็นรถอ่าเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับมันก็เลยจะติดฟิล์มมาแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับว่าด้านข้างมีอะไรมาบ้างอ่าจุดที่โดดเด่นเลยนะครับก็คือเจ้าตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้เป็นแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ Black Edition จะมีในส่วนตัวชุดคิ้วซุ้มล้อมาด้วย จะเป็นเหมือนโป่งเย็บนะครับผมก็จะมีในสองตัวหมุดน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็การเก็บงานของเขาจะใช้เป็นแบบปีกอ่าขอบยางปีกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับทำให้เจ้าตัวอ่าคิ้วซุ้มล้อกับตัวรถเนี่ยมันแนบหากันตรงนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับถัดมาด้านล่างนะครับในส่วนของตัว Black Edition จะให้เป็นชุดล้อแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วมาให้นะครับซึ่งเดิมทีตัวรุ่นปกติมันจะเป็นอ่าไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัว Black Edition จะให้ไซส์ สิบแปด นิ้ว หก รูมาให้นะครับก็จะเป็นล้อแม็กสีดำมาให้เลยนะครับก็จะเป็นลายประมาณนี้นะฮะหกก้านนะครับเป็นลายหกก้านล้อตันๆนะครับก็ทำให้ดูบึกบึนแล้วก็เพิ่มความใหญ่ของตัวล้อให้มันดูเต็มซุ้มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็รัดมากับยางโตโยนะฮะตัวนี้ให้โตโยมานะครับรุ่นก็เป็นรุ่นนี้ Cross Country นะครับผมในส่วนของตัวซีรีส์ยางนะครับซีรีส์ยางอยู่ตรงไหนเอ่ยอืมอ่ะเดี๋ยวไว้ไปดูล้อหลังอีกทีหนึ่งนะครับว่าไซส์ยางเป็นเบอร์อะไรมาให้นะฮะอ่า ถัดมาด้านข้างนะครับในส่วนของตัวชุดหูกระจกเนี่ยจะให้เป็นสีดำมาเลยนะครับในส่วนของตัวหูกระจกพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ฝังอยู่ในหูกระจกนะครับไม่ว่ารถคุณจะเป็นสีอะไรเจ้าหูกระจกก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยว แอล อี ดี นั่นเองถัดมาด้านล่างใต้หูกระจกจะมีในส่วนของตัวกล้องมองภาพรอบทิศทางมาให้ นะครับผมมือเปิดประตูจะเป็นสีดำนะครับก็จะ matching กันทั้งคันเลยเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัว ปุ่ม smart key ตรงนี้สามารถล็อกและปลดล็อกรถจากตัวปุ่มนี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้ อ่าเอากุญแจรีโมทออกมากดนั่นเองนะครับผม ด้านล่างนะครับด้านล่างเขาจะมีในส่วนของตัวชายบันไดบันไดล่างบันไดข้างนะครับเป็นสีดำ มาให้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเรามองมาตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวตั้งแต่ประตูแคปด้านหลังเนี่ยไปจนถึงท้ายกระบะเนี่ยจะเป็นสติ๊กเกอร์ลายกราฟิกนะครับ สาดยาวขึ้นไปเลยแล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ Black Edition นั่นเอง นะครับซุ้มโป่งล้อหลังตรงนี้นะฮะ แล้วก็ล้อแม็ก ตัวนี้นะฮะอ่าเจอแล้วนะครับในส่วนของตัวซีรีส์ยางที่ให้มานะครับจะเป็นสอง ห้า ห้า หก สิบ สิบแปดนั่นเองนะครับผม อ่าตัวนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราถัดมาด้านหลังนะครับในส่วนของตัวด้านหลังก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับทั้งไฟหรี่และไฟเบรกเนาะเป็นตัว C ตรงนี้นะฮะไฟท้าย แอล อี ดี ก็ตอนกลางคืนก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายจะเป็นสติ๊กเกอร์ลายกราฟิกมาให้ นะครับฝั่งซ้ายมือเนาะก็มาพร้อมกับโลโก้นิสสันโลโก้บอกเกตรุ่น E นะครับโลโก้ NAVARA นั่นเองในส่วนของตัวกันชนท้ายจะเป็นแบบบันไดสองขั้นนะครับทำให้เวลาเราก้าวขึ้นท้ายกระบะเนี่ยสามารถก้าวขึ้นได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังฝังในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยถึงสี่ตำแหน่งนะครับตรงนี้หนึ่งตำแหน่งตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะฮะทั้งซ้ายและขวานั่นเอง นะครับไฟส่องแผ่นใต้ ไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนก็จะให้เป็นแบบ แอล อี ดี มาเลย นะครับในส่วนของตัว Black Edition นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับในส่วนของตัวมือเปิด ฝาท้ายนะครับจะเป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับช่องล็อกกุญแจตรงนี้นะครับผมมีช่องล็อกกุญแจมาด้วยทำให้ฝาท้ายไม่สามารถเปิดได้นั่นเองเผื่อเราอนาคตมีการ คุมในสองตัวกระบะ liner ที่เป็นแบบฝาปิดเนาะเผื่อเรามีของมีค่าในรถเนี่ยเราก็สามารถล็อกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เป็นกล้องด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็สปอยเลอร์นะครับในส่วนของตัวกระบะแคป NAVARA เนี่ยเราจะมีสปอยเลอร์ในส่วนของตัวฝาท้ายมาให้ด้วย นะครับก็ตรงนี้ใช้วางแก้วได้นะครับวางแก้ววางกระป๋องนะฮะเผื่อเรา สันทนาการกันอยู่นะครับผมอ่ะแล้วก็มันช่วยเรื่องอะไรมันช่วยเรื่องหนึ่งของความ อ่าสปอร์ตแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับข้อสองจะเป็นเรื่องของตัวตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับที่เป็นตัวลมวิ่งขึ้นมาเนาะปึ๊บลงมาท้ายตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นท้ายลาดยาวไปหน่อยนึงก็ตามหลักที่เขาคำนวณมานะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวหน้าที่ของสปอยเลอร์นะครับโอเครอบคันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรอบคันหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถนะครับอ่าในส่วนของตัวสีรถเนี่ยซีรีส์ Black Edition จะมีในส่วนของตัวสีขาวมุกนะครับสีดำสีแดงและก็สีเทานมเหมือนเจ้าตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมจะมีทั้งหมดสามสีสี่สีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถเนาะว่าภายในตัวรถหน้าตาอย่างไรนะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับผมก็ประตูนะครับแผงประตูจะเป็นแบบ Open Cab นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูขออนุญาตนะครับอ่าตัวนี้จะเป็น Open Cab นะครับก็จะเป็น cab เปิดได้นั่นเองด้านหลัง cab เปิดได้ก็จะมีในส่วนของช่องใส่สัมภาระหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับมือจับตรงนี้แล้วก็ตัวมือเปิดประตูตรงนี้หน้าต่างบานหลังนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับก็จะเป็นวัสดุรองแขนตรงนี้จะเป็นวัสดุหุ้มหนังบุนุ่มมาให้แล้วก็เดินตะเข็บสีขาวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวระบบไฟฟ้าของเขาก็จะมีในส่วนของตัวพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าสองบานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับมือเปิดซีรีส์ Black Edition จะเป็นสีดำด้านมาให้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหลังต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Black Edition คันนี้เนี่ยของลูกค้ามีการอัปเกรดในส่วนของตัวชุดเบาะหนังเพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถนั่นเองนะครับซึ่งเดิมทีเจ้าตัวซีรีส์ Black Edition เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้ามาให้เหมือนเจ้าตัวเกรดรุ่น E เลยนะครับเป็นเบาะผ้ามาให้เนาะแต่ว่าตัวนี้เรามีการอัปเกรดในส่วนตัวชุดเบาะหนังที่ลูกค้าอ่าอยากจะอัปเกรดเพิ่มเติมเข้าไปในตัวรถนั่นเองนะครับก็เวลาออกมามันก็เลยจะดูดีประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวเบาะก็จะปรับได้นะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังปรับสูงต่ำนะครับปรับเอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในตัวเบาะของเราก็จะมีการทำในส่วนของตัวช่องใส่สัมภาระด้านหลังเบาะทั้งซ้ายและขวาเพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในด้านหลังเบาะแคปด้านหลังนะครับตัวชุดนี้เราก็มีการหุ้มให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะฮะแล้วก็มีการใส่ในส่วนของตัวเบาะรองนั่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเผื่อเราฉุกเฉินจริงๆก็ยังสามารถโดยสารได้นะครับผมแล้วก็จุดเด่นของ NAVARA เจ้าตัวแคปไม่ว่าจะรุ่นไหนของ NAVARA นะครับไม่ว่าจะแคปหรือสี่ประตูเนี่ยเขาจะมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับตัวนี้ก็มีมาให้ตั้งเริ่มตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับอ่าบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับว่าภายในมีอะไรมาบ้างนะครับผม ก็ภายในเจ้าตัวซีรีส์ Black Edition นะครับ ก็จะเป็นเน้นเป็นโทนดำด้านบนเป็นตัดสีเบจนะครับ มือจับ บนผนังศีรษะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็มือโหนตรงนี้มีมาให้ นะครับ แต่ว่าฝั่งคนขับจะไม่มีมาให้เนาะก็ จะได้ไม่รบกวนสายตาก็ยังก็ยังมีข้อดี นะครับ ผมจะได้ไม่รบกวนสายตาผู้ขับขี่นะฮะเดี๋ยวผมลองหันพวงมาลัยนิดนึง โอเคครับผมก็อันนี้นะครับก็เริ่มจากด้านบนเนาะจะมีในส่วนของตัวไฟ เพดานหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็เป็นไฟสองแผนที่ด้านหน้านะครับ แยกซ้ายขวาเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้นะตรงนี้ข้อดีของเขาเวลาเราใช้งานจริงนะครับ ใช้งานจริงตอนกลางคืนเนี่ยเรากดเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นแสงส่องออกมาตรงบริเวณนี้เลย มันจะไม่ฟุ้งเข้าสายตานะครับ ในส่วนของตัวนี้มันเป็น เขาคำนวณมาอย่างดีนะฮะถ้าเป็นหลอดปกติทั่วไปมันจะจ้าออกแล้วมันจะเข้าสายตาผู้ขับขี่นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะยิงลงมาตรงบริเวณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวข้อดีของเขานะครับ แล้วก็เป็นช่องเก็บแว่นตานะครับผมในส่วนของตัวรูตรงนี้หลายๆ คนสงสัยว่าคือรูอะไรตรงนี้คือรูไมโครโฟนนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวบอกนะว่าไมโครโฟนมีไว้ทำไม นะครับ มีในส่วนตัวบังแดดนะครับบังแดดจะมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ ผมคาดว่าน่าจะมีไฟมาด้วยนะอ่าตัวนี้มีไฟมาด้วยนะครับผมแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่จะไม่มีมาให้นะครับ มีฝั่งผู้โดยสารฝั่งเดียวเนาะนะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้นะครับผมตัวนี้เป็นกระจกมองหลังตัดแสงออโต้มีมาให้นะครับ แผงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะดีไซน์เหมือนกันเลย ตั้งแต่ว่าตัว cab แล้วก็ตัวสี่ประตูนั่นเองนะครับ Black Edition นะครับจะมีการอัปเกรดในส่วนของตัวชุดนี้นะฮะชุดกรอบตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ตัวมือมือจับประตูตรงนี้เนาะนะครับให้เป็นสีเทากันเมทัลลิกนะครับ สีจะเป็นเฉดเดียวกับเจ้าตัว คิ้วกระจังหน้าเมื่อกี้ นะครับเป็นเทากันเมทัลลิกเนาะก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเอง นะครับผม หน้าจอเครื่องเสียงขนาด แปด นิ้วมาพร้อมอรองรับการทำงานของ Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเอง นะครับผมระบบเครื่องเสียงของเขานะครับก็จะมีรายการทำงานวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ Bluetooth Audio ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นั่นเอง นะครับผมแล้วก็หน้าจอตัวนี้ยังสามารถแสดงภาพจากกล้องรอบคันได้ด้วยนะครับก็จอใหญ่สะใจถอยชัดเจนแน่นอน นะครับกล้องของนิสสันของเราเนี่ยจะพิเศษนะครับในส่วนของตัวระบบ เอ็ม โอ ดี นะครับหรือว่าระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถนะครับก็ถ้าเกิดมีหมาแมวเดินผ่านหรือว่ามีเด็กเล็กในบริเวณรอบตัวรถที่เรามองเห็นได้ภายในกล้องเนี่ยกล้องจะมีการ alert แล้วก็สัญญาณแจ้งเตือนสัญญาณเสียงด้วยนะครับให้กับผู้ขับขี่เราจะได้ระวังมากยิ่งขึ้นเวลาถอยหน้าหรือถอยหลังนั่นเองนะครับในตัวกล้องของเขายังจะมีภาพจากมุมล้อหน้าด้านซ้ายเวลาเรา จะอยากจอดแนบฟุตบาทนะครับผมเราสามารถ เลือกกล้องมุมนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เจ้าตัวกล้องด้านหน้าเนี่ยเจ้าตัวเส้นเขียวๆเนี่ย มันสามารถกะระยะหมุนตามพวงมาลัยได้ด้วยเจ้าตัวเส้นกะระยะนะครับผมระบบแอร์เป็นแบบแยกฝั่งอัตโนมัตินะครับผมเป็นแอร์ออโต้นั่นเองแล้วก็แยกฝั่งซ้ายขวาปรับอุณหภูมิไม่เท่ากันได้ นะครับผมเจ้าคันนี้เกียร์จะเป็นตัว ออโต้เจ็ด speed นะครับมาพร้อมกับตัวโหมด อ่า paddle shift ที่คันเกียร์นั่นเองนะครับสามารถอ่าเลือกบวกเลือกลบหรือว่าโหมด manual นะครับสามารถปรับบวกปรับลบลบจากตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นเจ็ด speed มาให้นะครับเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลแน่นอน นะครับแล้วก็จับคู่กับเจ้าตัวเครื่องขุมพลังหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเทอร์โบคู่นะครับผมอ่าตรงนี้นะฮะในส่วนของตัวช่อง ยู เอส บี สำหรับเชื่อมต่อเครื่องเสียงตรงจุดนี้นะครับช่องเก็บสัมภาระนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นเบรกมือนะครับเป็นปุ่มอ่าโครเมียมมาให้นะครับช่องวางแก้วขนาดใหญ่สองตำแหน่งนะครับเท้าแขนกลางและข้างใน นะครับจะมีในส่วนของตัว power outlet สิบสองโวลต์หนึ่งตำแหน่งนะครับช่อง ยู เอส บี Type A และ Type C อย่างละหนึ่งตำแหน่งนะครับ power power outlet จะมีตรงนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งแล้วจะมีทั้งหมดสองตำแหน่งเนาะตัวสิบสองโวลต์นะครับเผื่อใช้งาน นะครับแล้วก็มีตัวกระเป๋าด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเผื่อใส่เหรียญขึ้นทางด่วนอีกนะครับผมอ่าคอนโซลกลางประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวชุดหน้าจอเรือนไมล์นะครับจะเป็นแบบ มาตรวัดเรืองแสงนะเป็นเข็มอ่าวัดรอบเข็มความเร็วเกจน้ำมันเกจความร้อนนะครับในจอตรงกลางเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับตรงนี้ก็จะบ่งบอกหรือว่า status ค่าการทำงานต่างๆทั้งหมดของตัวรถ ผ่านจอชุดนี้ได้เลยสามารถ setting เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษค่าเอเวอเรสอะไรได้ทั้งหมดผ่านหน้าจอชุดนี้นั่นเอง นะครับโดยการ control ผ่านชุดพวงมาลัย multifunction ตรงนี้นะครับผม พวงมาลัยก็จะเป็นแบบทรงกลมสามก้านนะครับแล้วก็ตรงนี้ control เครื่องเสียงตรงนี้ control อ่าชุดหน้าจอเรือนไมล์นะครับผมแล้วก็มีระบบ cruise control หรือว่าระบบล็อกความเร็วมาให้นั่นเองนะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายผ่านตัวปุ่ม multifunction ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นปุ่ม push start ตรงนี้นะครับ อ่าในส่วนของตัวชุดปัดน้ำฝนนะครับก็จะมีในสองตัวโหมดอ่าตั้งหน่วงเวลามาให้ นะครับแล้วก็ชุดไฟหน้านะครับจะมีทั้งหมด อาจจะเป็นตรงนี้ใส่ในส่วนของตัวโหมดเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ Black Edition นะครับสำหรับผู้ที่ชอบลืมปิดเปิดไฟหน้าแล้วก็สามารถใช้เจ้าแก๊กออโต้ได้เลยมันก็จะเปิดปิดให้อัตโนมัติเวลาแสงน้อยหรือว่าใกล้ค่ำนั่นเองนะครับระบบความปลอดภัยมีถุงลมแอร์แบ็กมาให้แอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดสองตำแหน่งเนาะก็จะมีพวงมาลัยด้านหน้านะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านั่นเอง นะครับอ่าเจ้าซีรีส์ Black Edition ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่า ก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้รถกระบะแคปสักคันหนึ่งก็ลองมองเจ้าตัว NAVARA Black Edition ไว้ก็ได้นะครับถ้าเกิดอ่าอยากจะได้ความแตกต่างเนาะถ้าเกิดรุ่น E ก็เป็นออปชันนี้เลยแต่ว่าอยากจะให้มันโดดเด่นบนท้องถนนหรือว่ามันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ลองเป็น Black Edition ก็ได้นะครับอย่างน้อยๆคุณได้โป่งล้อได้ล้อสิบแปดได้สติกเกอร์ลายกราฟิกมาด้วยจากโรงงานนะครับโดดเด่นแน่นอนบนท้องถนน นะครับผมแล้วก็ราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นเกียร์ออโต้เนาะอ่ะผมขออนุญาตนิดนึงครับตรงนี้ลืมนะอ่าในส่วนของตัวเสาอากาศของเขา Black Edition จะพิเศษได้เป็นครีบฉลามมาให้นะครับเป็นครีบฉลามของหลังคาตรงนี้เนาะนะครับผมอ่านะครับแปดสี่เก้านะครับในส่วนของตัวราคาก็เกิดคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้รถที่อ่าประหยัดในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอย่างผมวิ่งแต่ผมลองเกียร์ธรรมดาเนาะเกียร์ธรรมดาผมวิ่งไปส่งลูกค้าที่อ่าชลบุรีเนี่ย จบไป สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับผมในรุ่นเกียร์ออโต้ cab เนี่ยผมคาดว่าน่าจะได้ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดอ่าประมาณ สิบห้า สิบหก โลลิตรเลยนะครับในการเดินทางไกลตัวนี้ประหยัดมากๆนะครับผมได้พละกำลังถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าด้วย นะครับผมแล้วก็ประหยัดในเรื่องของการอ่าบำรุงรักษาหรือว่า maintenance นะครับทุกรอบ สองหมื่น กิโลนั่นเอง นะครับผมแล้วถ้าเกิดใครอยากจะดูรีวิวเจ้าตัวเกียร์ manual ของ Black Edition ลองเข้าไปดูในช่อง Puza Garage ก็ได้นะครับผมทำเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาไว้แล้วนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากเบอร์โทรด้วยแล้วกันสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้รถกระบะ NAVARA สักคันหนึ่งนะครับก็ลองมาอุดหนุนกันได้นะฮะยังไงลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนแล้วก็เบอร์โทรของเซลปู้นะฮะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม หก หก ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ไอ ดี ไลน์ ทั้งหมดเดี๋ยวปู้จะใส่ไว้ข้างใต้ description ใต้คลิปตรงนี้ยังไงเรากดเข้าไปดูตรงคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้เนาะมันจะเดี๋ยวใส่เป็นรายละเอียดราคารถแล้วก็เป็นช่องทางการติดต่อเบื้องต้นไว้ให้แล้วใครมีงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงซื้อสดซื้อผ่อนจัดไฟแนนซ์ลองเข้าติดต่อเข้ามาสอบถามกันพูดคุยกันนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Puza Garage ไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวปูจะแปะลิงก์ในส่วนของตัวเกียร์ manual ไว้ให้ใต้อ่าหลังจบคลิปนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวอ่ารอบหน้าเราจะมีรถรุ่นไหนอะไรยังไงมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกหรือว่าการตกแต่งของลูกค้าบางท่านมีการตกแต่งใส่ roll bar ใส่นู่นนี่นั่นแล้วมันดูสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วก็ลองกดติดตามไว้ก็ได้นะครับก็จะได้มาตามกันเรื่อยๆเนาะเผื่อจะเอาไว้เป็นไอเดียหรือว่าแนวทางในการแต่งรถของเราหรือว่า อ่าเป็น เรายังไม่มีแผนตอนนี้แต่ว่าอนาคตเผื่อเราอยากจะมีโครงการซื้อรถเพิ่มเติมสักคันหนึ่งก็ฝากติดตามช่อง Puza Garage ไปด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ